สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาววิภาวดีชูจันทร์ค่ะ
กับผมนายภูริพัฒน์แก้วศรีครับ
ดิฉันนางสาวณัฐวรรณทรัพย์ชื่นสุขค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะมาทำการทดลองที่ 4 การดูดซึมแก๊ส Gas Absorption ค่ะ
วัตถุประสงค์ของการทดลองนี้นะคะ ข้อที่ 1 เพื่อศึกษาและทำการทดลองการดูดซึมแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์โดยใช้น้ำในหอดูดซึมแบบแพ็ค ข้อที่ 2 เพื่อศึกษาและทำการทดลองหาความดันลดของหอดูดซึมแบบเบดนิ่งที่อัตราการไหลของของเหลวคงที่ และข้อที่ 3 เพื่อศึกษาและทำการเปรียบเทียบหาค่าสัมประสิทธิ์การถ่ายโอนมวลรวม ความสูงของ 1 หน่วย การถ่ายเทมวล และจำนวนของหน่วยถ่ายโอนมวลของ packing นะคะ มี 3 ชนิดก็คือ Wilson coil ขนาด 4 มิลลิเมตร วงแหวน Raschig ขนาด 5 มิลลิเมตร และ 10 มิลลิเมตรค่ะ
หน่วยปฏิบัติการและเครื่องมือ หน่วยดูดซึมแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีจำนวนทั้งหมด 3 หอ หอที่ 1 Wilson coil ขนาด 4x4 มิลลิเมตร หอที่ 2 วงแหวน Raschig ขนาด 5x5 มิลลิเมตร และหอที่ 3 วงแหวน Raschig ขนาด 10x10 มิลลิเมตรค่ะ หน่วยกักเก็บของเหลว เครื่องวัดอุณหภูมิ หน่วยผลิตแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ หน่วยผลิตอากาศ เครื่องวิเคราะห์แก๊ส วิธีทำการทดลอง
ตอนแรกของการทดลองนะครับผมเราจะทำการเปิดระบบน้ำก่อนเป็นอันดับแรก แล้วก็ตามด้วยระบบอากาศและก็ระบบคาร์บอนไดออกไซด์การเปิดน้ำนะครับผมอย่างแรกเราต้องเลือกคอลัมน์ก่อนนะครับผมจากนั้นเราก็จะมาเปิดวาล์วตามคอลัมน์ที่เราเลือกอย่างแรกผมเลือกคอลัมน์หนึ่งนะผมก็จะเปิดวาล์วที่คอลัมน์หนึ่งจากนั้นเราก็จะดูที่สายท่อน้ำทิ้งนะผมว่าสายท่อน้ำทิ้งเสียบกับที่ทิ้งน้ำหรือยังนะครับผมเราก็จะเสียบเข้าไปอย่างนี้เสร็จปั๊บเราก็จะเปิดน้ำไปที่หน่วยกักเก็บน้ำโดยที่เราจะเปิดน้ำที่อัตราคงที่เพื่อไม่ให้น้ำต่ำเกินไปหรือมากจนเกินไป จากนั้นเราจะเดินมาเสียบปั๊มนะครับผม ทีนี้ปั๊มเปิดทำงานแล้วใช่ไหมครับ เราทำการเปิดน้ำในอัตราที่ เปิดน้ำไว้เพื่อไม่ให้น้ำระดับต่ำเกินไปนะครับผม จากนั้นเราก็จะมาดูอัตราเราจะมาปรับอัตราการไหลดูจากโรตามิเตอร์อันนี้นะครับผม เราจะปรับมันก็จะขึ้นลงไปนะครับ มันก็จะขึ้นลงตามที่เราค่าเราต้องการนะครับผม
ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าน้ำที่เราฟีดเข้าระบบจะไหลจากบนลงสู่ล่าง ผ่านตัว packing ที่อยู่ในหอคอยนี้มาค่ะ
วิธีการปิดระบบน้ำนะครับผมขั้นตอนแรกคือการถอดปั๊มออกก่อนนะครับผม จากนั้นเราก็มาทำการปิดก๊อกที่จ่ายน้ำก่อนนะครับ แล้วเราก็ มาทำการปิด ปากไอวาล์ว ที่1ปิดนะครับผม ถ้าในกรณีจะย้ายนะผมเราจะทำการเปิดเหมือนขั้นตอนแรกที่อธิบายไปแต่เราทำการเปลี่ยน คอลัมน์แทนนะผมจะเป็นคอลัมน์ผมเป็นคอลัมน์3แล้วก็เปิดคอลัมน์2ครับ จากนั้นเราจะมาเปิดเครื่องวัดอุณหภูมิของอากาศและน้ำโดยที่หมายเลข1จะเป็นของอากาศส่วนหมายเลข2จะเป็นของน้ำเราก็ทำการบิดอย่างนี้ได้เลยนะครับ หลังจากเราเปิดระบบน้ำทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเราจะทำการเปิด วาล์วของระบบอากาศนะครับผมโดยการเราเลือกที่คอลัมน์1เราก็จะเปิดที่ V10 เป็นขาเข้าแล้วเราก็จะเปิดขาออกคือ V3 เพื่อเปิดระบบอากาศการไหลของอากาศนะครับผมจากนั้นเราจะมาเปิดเครื่องหน่วยผลิตอากาศนะผมในการเสียบปลั๊กก่อน แล้วเราก็จะมาเปิดอัตราการไหลของอากาศเพื่อดูว่าอากาศเข้ามาหรือยังโดยการเปิดไว้นิดหน่อยไม่ต้องเปิดไว้เยอะมาก จากนั้นเราก็จะทำการเปิดเครื่องของหน่วยผลิตอากาศนะครับผม ในการเราจะเปิดทีละนิดก่อนนะครับ จากนั้นเราจะมาปรับอัตราการไหลของอากาศนะผมโดยการหมุนโดยการฝั่งซ้ายจะเป็นการ เปิดฝั่งขวาจะเป็นการปิดนะครับผมซึ่งเราจะเอาค่าตัวอย่างก่อนก็คือ30นะครับผมเราก็จะทำการปรับ ไปที่30นะครับ ต่อมาเราจะเปิดหน่วยผลิตคาร์บอนไดออกไซด์นะครับผมในการเสียบปลั๊กก่อน เราจะทำการเปิดวาล์วเครื่องผลิตแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์พอประมาณจากนั้นเราจะ ปรับ regulator ไปที่ Open ให้ได้ ดูที่เกจให้ได้1จากนั้นเราจะมาที่การตัวปรับอัตราการไหลของหน่วยผลิตคาร์บอนไดออกไซด์นะครับผมโดยการเราจะเปิด ปรับไปที่1นะครับผม
วิธีการใช้งานเครื่องวิเคราะห์แก๊สนะคะ โดยเราจะเปิดเครื่องค่ะ จากนั้นเราจะกด exit นะคะ แล้วกด yes ค่ะ แล้วกด exit อีกรอบนึงค่ะ ก็จะได้ค่าความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์เป็นหน่วย ppm ค่ะ โดยเรานะคะจะ วัดความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ขา เข้าได้ดังนี้นะคะ โดยเราจะเปิดเช่นที่ V1 นะคะ เราก็จะเปิด V10 กับ V3 ไว้นะคะ เราก็จะปิด V3 ค่ะ แล้วเปิด V7 แล้วจากนั้นก็จะวัดคาร์บอนไดออกไซด์ขาเข้าได้ค่ะ ถ้าจะวัดขาออกเราก็จะปิด V7 ค่ะ และเปิด V3 ค่ะ ก็จะได้ความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ขาออกค่ะ
เราจะปิดเครื่องผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ก่อนนะครับผม โดยการจะปิดวาล์วหมุนไปตรงข้างๆกับทางที่เปิดนะครับผม จากนั้นเราก็จะมาปิด regulator โดยการดู เกจให้เป็น0นะครับผม จากนั้นเราทำการถอดปลั๊กครับ แล้วก็เราก็จะมาปิดเครื่องผลิตอากาศนะครับผม โดยการเราจะปิดวาล์วก่อน จากนั้นเราทำการถอดปลั๊กครับผม